แค่ไปเรียนพิเศษทำไมกลับเย็นขนาดนี้ ผมยืนดูคนเล่นเกมตู้จนเพลินเลยกลับช้าครับ อย่าเสียเวลากับอะไรแบบนั้นสิคราวหน้ากลับบ้านเร็วๆนะ ครับพ่อ
Tomorrow.
ซ้อมมาหลายวันแล้วเอาไปโชว์ให้ลูกชายดูเลยดีกว่า
A few moments later.
เย็นป่านนี้แล้วทำไมยังไม่กลับมาอีกนะ เพิ่งดุไปเมื่อวานแท้ๆ ผมกลับมาแล้วครับคุณพ่อ ไปยืนดูเขาเล่นเกมตู้อีกแล้วใช่ไหม เปล่านะครับ แล้วมัวทำอะไรอยู่ละถึงได้กลับช้า ผมเห็นลุงคนหนึ่งหาเหรียญอยู่เลยยืนช่วยเขาหาแต่ไม่เจอครับ เพราะความจริงแล้วผมเหยียบเหรียญของลุงคนนั้นไว้เองครับ
ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังนะครับ ฟังดีๆครับ
หลายคนอยากใช้เวลาให้คุ้มค่าแต่ไม่รู้ว่าควรทำอะไรจึงจะเรียกว่ามีคุณค่า หากอยากใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ ลองทำสิ่งเหล่านี้ในเวลาว่างดู อ่านหนังสือ ไม่ใช่แค่หนังสือเรียนแต่หมายถึงหนังสือทุกประเภทการอ่านช่วยเปิดโลกทัศน์ให้เรา เสริมสติปัญญาให้เฉียบแหลมและสร้างสมาธิได้ดี ลองค้นคว้าดูแล้วจะพบว่าหนังสือดีๆที่อ่านสนุกจนวางไม่ลงก็มีมากเหมือนกัน ค้นหางานอดิเรก ไม่ว่าจะดนตรีศิลปะหรืออะไรก็ตาม ลองทำกิจกรรมหลายๆอย่างจนพบสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วฝึกฝนให้ชำนาญอาจเป็นประโยชน์ในอนาคต เล่นกีฬา การเล่นกีฬานอกจากสนุกสนานแล้วยังทำให้ร่างกายแข็งแรงสมองปลอดโปร่งและสุขภาพจิตดีอีกด้วย ช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าพ่อแม่คนในครอบครัว หรือเพื่อนฝูงก็ตามลองเสนอตัวเพื่อยื่นความช่วยเหลือให้ แล้วจะรู้ว่าการทำเพื่อคนอื่นนั้นสร้างความสุขได้ยิ่งใหญ่แค่ไหน สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกัน episode ต่อไปนะคะ
ปรบมือสิครับ รออะไร